สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดป้าติดป้ายขายทุเรียนอย่างที่เราทราบกันดีว่าสถานการณ์ปัจจุบันเจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์ต้องทำงานหนักมากกับการรับมือสถานการณ์โควิด สิบเก้า แต่เหตุการณ์ดังกล่าวทำให้เราได้เห็นน้ำใจคนไทยหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นคนบันเทิงเองหรือแม้แต่แม่ค้าในตลาดที่แต่ละวันแสนจะเงียบเหงาคนไม่กล้าออกมาจับจ่ายแต่เราก็ได้เห็นภาพและเรื่องราวดีๆเมื่อวันที่สี่พฤษภาคมเพจคลิปเด็ดประเทศไทยได้โพสต์ข้อความระบุว่าปรบมือให้ป้าสำหรับประชาชนอย่างเราไม่ต้องน้อยใจไปนะครับที่ป้าไม่ได้ลดให้การลดราคาให้กับบุคลากรทางการแพทย์เป็นการให้กำลังใจเล็กๆน้อยๆครับผมท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ